ในคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมารับชม การถอดนะครับ ชุดไฟเบรกนะครับผมไฟเบรกของผมอันนี้ก็คือไฟเบรกขาดนะครับไฟเบรกขาด เราจะมาทำการถอดเปลี่ยนนะครับจะเป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวก็ดีนะครับ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้นะครับง่ายๆนะครับอันนี้เราใช้ประแจเบอร์สิบนะครับผมขันสกรูแค่สองตัวนะครับบนล่างนะครับ อันนี้เป็นรถนิสสันนะครับ รถวีโก้ก็เหมือนกันนะครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบส่วนมากน่าจะเป็นเบอร์สิบนะครับผม นะครับพอเรา คลายสกรูเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการดึงนะครับดึงเข้าหาตัวเราเลยนะครับผมนะครับเพราะว่ามันจะมีตัว ตัวล็อกอยู่นิดนึงนะครับแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเราเลยนะครับ อันนี้อาจจะไม่สะดวกนิดนึงนะครับผมผมใช้มือเดียวนะครับอันนี้นะครับหลุดแล้วนะครับ โยกโยกนิดนึงนะครับถ้าสองมือก็จะง่ายหน่อยนะครับผมอันนี้นะครับ อันนี้ก็ ถอดออกมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไฟเบรกขาดนะครับไฟเบรกขาดแล้วก็ หมุนนะครับหมุนมาทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะทำการเปลี่ยนนะครับ อันนี้นะครับแบบนี้เลยแล้วก็ ดึงออกได้เลยนะครับ สำหรับตัวหลอดก็เหมือนกันนะครับผมนะครับก็หมุนออกเหมือนกันนะครับ หมุนซ้ายนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อ่าหลอด ไฟเบรกก็หลอดละยี่สิบบาทนะครับถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าของเราเป็นแบบแบบไหนนะครับเราก็มาทำการถอดก่อนแล้วก็ อ่าเอาหลอดนะครับไปเทียบ อ่าชุดอะไหล่นะครับ อ่าเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่องที่เป็นลักษณะเหมือนเหมือนเขี้ยวนะครับอ่าเราก็เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนขวานะครับ อันนี้เราก็ใส่กลับคืนไปนะครับ นะครับ อ่ามันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับผมนี่นะครับ เหมือนเป็นเดือยเป็นเดือยอยู่แล้วก็สวมเข้าไปให้ตรงนะครับแล้วก็หมุนขวานะครับ อ่ะนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็สวมคืนเข้าไปนะครับ อ่านี่นะครับมันจะมีเดือยแบบตัวผู้ตัวเมียอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็สวมให้ตรงนะครับ สวมเข้าไปให้ตรงแล้วก็ดันเข้าเลยนะครับ อ่าง่ายๆนะครับผมไม่ต้องไปเสียค่าแรงของช่างนะครับ อันนี้เราทำเองได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็ทำการล็อกสกรูคืนนะครับสอง สองตัวนะครับบนล่าง อ่าอันนี้ใช้ประแจเบอร์สิบนะครับผมใช้ประแจเบอร์สิบ เนี่ยนะครับอันนี้ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ เหยียบเบรกลองดูนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ